ยินดีต้อนรับสู่การแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ประจำวันนี้ กางเกงวอร์มผ้าตาข่ายแห้งเร็วป้องกันแสงแดดนี้เป็นตัวเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกีฬาและมองหาไลฟ์สไตล์ที่สบายประการแรก ดีไซน์ตาข่ายของกางเกงวอร์มรุ่นนี้ระบายอากาศได้ดีช่วยให้อากาศหมุนเวียนได้อย่างอิสระช่วยให้ผิวของคุณแห้งและเย็นสบายแม้ขณะออกกำลังกายอย่างหนัก ประการที่ สอง ใช้เนื้อผ้าแห้งเร็วที่เป็นนวัตกรรมใหม่ช่วยให้แห้งเร็วหลังจากเหงื่อออกหรือลุยน้ำช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการรอโดยไม่จำเป็นยิ่งไปกว่านั้น กางเกงวอร์มรุ่นนี้ยังช่วยปกป้องแสงแดดได้อย่างดีเยี่ยมป้องกันรังสี ยู วี ที่เป็นอันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้คุณอุ่นใจขณะทำกิจกรรมกลางแจ้ง วัสดุน้ำหนักเบาและดีไซน์ที่กระชับพอดีตัวไม่เพียงแต่เพิ่มความสบายโดยรวมแต่ยังช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้นขณะออกกำลังกาย ดีไซน์ขอบเอวยางยืดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวปรับตามการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมอบความสบายที่เหนือความคาดหมายไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายอย่างหนักวิ่ง ปั่นจักรยานหรือสวมใส่เป็นชุดลำลองในชีวิตประจำวันกางเกงวอร์มรุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับทุกโอกาส เลือกกางเกงวอร์มตาข่ายแห้งเร็วป้องกันแสงแดดเหล่านี้ และเพลิดเพลินไปกับความสนุกสนานและความสุขของการออกกำลังกายในฤดูกาลนี้